بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله ครับ ชุกรขอบคุณต่อ Allah ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่ได้ให้เรานั้นได้ตื่นขึ้นมาทำอามัลอิบาดะห์ในยามเช้าในเรื่องของการปฏิบัติตนที่เป็นบ่าวที่ดีของ Allah ซุบฮานะฮูวะตะอาลา วันนี้รายการอัลกุรอานสู่งค่าผู้รู้มีคุณได้กลับมาพบกับท่านพี่น้องและได้กลับมานำเสนอสิ่งที่เป็นมุมมอง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอุลามะในรุ่นก่อนที่ได้พูดได้กล่าวได้บอกไว้ กับ ครูผู้สอนหรือผู้ปกครองที่ส่งเสริมและมี แรงผลักดันกับการที่จะให้ลูกนั้นได้ประสบในเรื่องของการเรียนรู้ในเรื่องของอัลกุรอานวันนี้เรามีแขกที่ถือว่าเราได้รับเกียรติกับการที่จะได้มาพบได้มาพูดคุยกับท่านพี่น้องเขาคือใครและเขาอยู่ที่ไหนหรือมีความสำคัญอย่างไรเดี๋ยวเราคงจะได้พูดคุยแต่ว่าช่วงแรกขอให้เขาได้ทักทายพูดคุยกับท่านพี่น้องก่อนเชิญครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ครับชื่อนามสกุลเลยครับ
ผม นายอิสฮาก สมภักดี
ครับคนที่สอง
มุฮัมมัดซากิฟ สมภักดี
ครับก็นามสกุลเดียวกันก็คงไม่ต้องถามนะครับว่าเขาคือใครหรือเป็นอะไรเพราะเขาคือบิดากับบุตรก็คือพ่อกับลูกนะครับช่วงแรกเดี๋ยวเราเริ่มรายการด้วยกับการฟังเสียงอัลกุรอานก่อนยามเช้า สกีฟอ่านกุรอานครับ
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العظيم.
มาชาอัลลอฮ์ท่าน ผู้ชมครับ <coughs> นี่คือ ครอบครัวหนึ่งที่ ให้ความสำคัญ กับเรื่องของการเรียนในเรื่องของการอ่านอัลกุรอานเราได้ฟัง คำสอนเราได้ฟังเรื่องของหลักการ เราได้นำคำเสนอของมุมมองของอุลามะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการท่องจำกุรอานหรือเรื่องของการเรียนรู้ เราได้พูดคุยกับบุคคลที่เรียกว่าเป็นครูผู้สอนอาจารย์ที่ให้วิชาความรู้ประสิทธิ์ประสาท วันนี้เราลองมาฟังมุมมองของคนที่เป็นผู้ปกครองนะครับว่า ทำไม จึงมีความคิดกับการที่จะให้ลูกได้เรียนได้ท่องขออนุญาตเริ่มพูดคุยจากคนที่เป็นพ่อก่อนนะครับก็ฮันดีศักดิ์สมภักดีนะครับ พ่อมี ลูกกี่คนก่อน
มีลูก5 คน ผู้หญิงคนโต ผู้ชายคนที่สอง แล้วผู้หญิงผู้ชายผู้ชาย สกิปมูฮัมหมัดสกิปนี่เป็น ลูกคนที่ห้าคนสุดท้อง
คือสกิปนี่เป็นคนที่ห้า
ครับ
ใน4คนเนี่ยก็คือว่าจบปริญญาตรี
จบปริญญาตรีสี่สามคน
3คนแล้วก็
อีก คนจบม.6จากอบท
คนที่4ก็คือจบม
ม.6จากอบท
.6 ส่วนสกิปนี่ก็คือว่าเดิมก็คือเรียนภาษา อาหรับ
ภาษาอาหรับ
ก็คืออยู่ม
ม
.4
.4
ครับ แล้วไปยังไงมายังไงถึงมีความคิดหรือว่าแนวคิดที่ เปลี่ยนหรือว่าคล้ายๆว่าเลิกกลางคันอ่ะแล้วก็ไปเรียนอัลกุรอาน
คือเรื่องนี้ก็อยู่ที่ เด็ก มูฮัมหมัดสกิปคือเขาตั้งใจอยากจะเรียนอัลกุรอานคือฮะฟิซ
ครับ
อย่างที่เขาตั้งใจไอ้ผมก็ตั้งใจไว้ว่าการไปเรียน อัลกุรอานหรือท่องจำ มันก็จะเป็น สิ่งที่ดี กับครอบครัว
ครับ
ครอบครัวใดครอบครัวหนึ่งถ้ามี คนหนึ่งคนใด ท่องจำกุรอานได้ก็จะดี จะดีกว่ากับครอบครัวนั้น
อันนี้คือในมุมมองของคนที่เป็นพ่อ และส่วนมุฮัมมัดสกิฟมีจุดเริ่มต้นยังไงจากที่บอกว่าเรียนสามัญอยู่ ก็คือ <coughs> อนาคตของ คนมุสลิมไทยเราเนี่ยก็คือว่ามันมีสองด้านทุกอย่างแหละ เวลาเราเรียนสามัญ คนที่เรียนศาสนาก็จะบอกว่าเรียนไปทำอะไรก็ตกงาน เวลาเราเรียนศาสนาคนที่เรียนสามัญก็จะมองว่าเรียนศาสนาจะไปทำอะไรกิน มันคนละคำกันนะ ถ้าเรียนจบสามัญจะตกงาน ถ้าเรียนศาสนาจะไปทำอะไรกิน แล้วถ้าท่องจำกุรอาน อิหม่ามมัสยิดมีคนเดียว แล้วจะไปอยู่ตรงไหนสกิปมีความคิดยังไงถ้าเราได้ฟังแบบนี้ทำไมถึงมาเรียน พลิกจากอะไร ทิ้งสามัญที่กำลังเรียนอยู่ม.4 ใช่ไหม มาเรียนศาสนาโดยเฉพาะท่องจำกุรอาน
ก็ดีครับ
คือวันนี้เราโตแล้วเราลองต้องอธิบายว่าทำไม ถึงคิดว่าอยากไปเรียนตรงนี้ทั้งๆที่เราเรียนสามัญอยู่
ก็ ว่าไง
ใจเราชอบหรือเปล่า
ก็ชอบครับ รักกุรอาน อยากทำตามนบี
คือมันเหมือนกำลังจะถามว่าวันนี้ เราที่เคยเรียนม.ปลายม.ต้นเนี่ยนะคือเรียนภาคสามัญเนี่ย ชีวิตเราเปลี่ยนแปลงไหมจากที่ว่าเอายกตัวอย่างนะ ละหมาดตรงเวลาไหมละหมาดที่มัสยิดไหมละหมาดครบไหม กับที่เราได้ไปเรียนศาสนาเนี่ยเราไม่ต้องคุยเรื่องของคนอื่นนะเราคุยตัวเราเองว่า จากที่ว่าเราเรียนม.ต้นเราก็เรียนฟัดดูอีนมาเราก็เรียนกุรอานกับครูมา เขาก็สอนเรื่องละหมาดสอนเรื่องความสำคัญ เราละหมาดที่มัสยิดหรือเปล่าเราละหมาดครบหรือเปล่า อันนี้ภาพหนึ่งนะเดี๋ยวลองเปรียบเทียบดูนะ กับเวลาเราไปเรียนท่องจำกุรอานเราละหมาดที่มัสยิดหรือเปล่าเราได้ละหมาดครบหรือเปล่า อ่ะลองเล่าสิ
ก็
เอาชีวิตตอนม.ต้นก่อน
เปลี่ยนแปลงไปเยอะตอนม.ต้นก็ กุรอานก็ไม่ค่อยได้แตะเท่าไหร่
ครับคือไม่ได้อ่านแหละ
ครับก็ละหมาดก็ จะหมดแล้วจะหมดเวลาแล้วถึงจะละหมาด เหลืออีกนิดนึงถึงจะละหมาด
ครับ
ครับ ก็ ไม่ค่อยได้อยู่บ้านเที่ยวหน่อย
ครับ
ครับ เวลาพอเปลี่ยนแปลง มาท่องกุรอาน อยู่ในด้านกุรอานก็ละหมาดในสุเหร่า ทุกเวลา ม
ครับ
ีตื่นมาละหมาดตะฮัจญุดบ้าง
ครับ
นะครับกุรอานนี่แตะทุกวัน อ่านทุกวันทุกเวลา ครับอยู่ในใจตลอดกุรอาน ครับผม
ก็นี่คือสิ่งมุมมอง แต่ไม่ได้บอกคนที่ไม่ได้เรียนฮาฟิซกุรอานจะไม่ได้ละหมาดนะท่านพี่น้องนั้นผมบอกว่าผมกำลังคุยเรื่องของมุฮัมมัดสกีฟคนเดียวว่า เพื่อที่จะคุยแล้วเพื่อเป็นตัวอย่างว่า วันนี้เนี่ย เราอาจจะบอกว่าเราอยากให้ลูกเราเรียนสามัญ แต่ถ้าท่านเรียนสามัญ <coughs> แล้วท่านปลุกละหมาดแล้วก็ละหมาดที่มัสยิดครบ5เวลาและอยู่กับความเคร่งครัดท่านพี่น้องก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ประเสริฐนะ แต่ถ้าสมมติว่าเราเรียนสามัญและชีวิตเราดูสาวจะไปไม่รอดแน่ สาวว่าจะเกย์หรือเปล่าสาวจะสูบบุหรี่หรือเปล่าสาวว่าจะยุ่งเพศตรงข้ามหรือเปล่า เสร็จแล้วถ้าเราเรียนศาสนาเราสามารถมันจะทำให้เราปกป้องตัวเราเองได้ เราน่าจะอะไรนะ ภูมิใจหรือเปล่า อันนี้ก็คือในส่วนของมุฮัมมัดสกิบคุณพ่อเวลา ช่วงที่คุณพ่อดูลูก เพราะลูกก็คือเราเห็นตั้งแต่เด็ก ชีวิตเขาเปลี่ยนแปลงไหมจากที่ว่า ก่อนจะไปตอนนั้นเขาอายุประมาณ16แล้วเวลาเขากลับมาวันนี้ที่อยู่กับคุณพ่อสักอาทิตย์หนึ่งที่เพิ่งจะกลับมาเนี่ยเห็นการเปลี่ยนแปลงไหม
การเปลี่ยนแปลงคือหนึ่ง การอ่านกุรอาน เขาอ่านหลังจากละหมาดซุโบฮ์ ก็ ต้องอ่านท่องจำ หนึ่งยุทธก่อนแล้วก็ถึงจะนอนแล้วก็ ตื่นมา ทำกิจกรรมต่างๆมันก็ดีกว่าตอนที่เรียนสามัญด้วย
ครับ
ที่ตอนเรียนสามัญเรื่องกุรอานไม่ได้ยุ่งเลย
ครับ
คือแบบว่าเรียกก็เฉยอะไรก็เฉยเรื่องละหมาดก็ไม่เท่าไหร่ แต่ไปตั้งแต่ไปเรียนมาได้ครบ2 ปีเนี่ย การปฏิบัติตัวดีขึ้น การประพฤติการ ต่อพ่อแม่ก็ดีขึ้นการละหมาดการอ่านกุรอานดีขึ้น เรื่องนี้เราผมก็ภูมิใจมากนะว่า คนที่ห้าเนี่ยก็คือว่า นำสิ่งที่ดีเข้ามาอยู่ในบ้าน
ครับก็ คือเราบอกว่าเราเชิญพ่อลูกคู่หนึ่งมา เพื่อที่จะให้เป็นบทเรียนหรือเป็นตัวอย่างกับบุคคลที่ฟังแล้วลองคิดตามว่า วันนี้จากที่ว่าเราเรียนสามัญ เด็กก็คือเด็กอะ เวลาในห้องเรียนของสามัญเนี่ยมันก็จะไปแบบรูปแบบ เด็กดีมีเด็กเกมีแล้วเราจะรู้ไหมว่าลูกเราจะคบกับเด็กดีหรือเด็กเก อันนี้คือส่วนหนึ่งแต่เวลาไปเรียนด้านศาสนาเรียนท่องจำกุรอานอย่างเดียวเนี่ย มันถูกบังคับต้องอยู่กับมัสยิดต้องละหมาดครบ5เวลาต้องตื่นตะฮัจญุดต้องทวนกุรอานต้องท่องกุรอานเนี่ย ชีวิตก็จะมีการเปลี่ยนแปลง แต่เวลาเปลี่ยนแปลงถ้าเราลองมองมุมฉายภาพอีกมุมหนึ่งก็คือว่า ถ้าเราสามารถเอาสามัญกับท่องจำกุรอานไปอยู่ด้วยกัน ในโรงเรียนหนึ่ง คุณพ่อคิดว่าน่าจะเป็นไปได้ไหม
เรื่องนี้ควรจะเป็นไปได้
ครับ
เพราะการเรียนศาสนาก่อนแล้วก็มาเรียนสามัญทีหลังเนี่ย มันจะง่ายกว่าเพราะ ภาษาอาหรับอัลกุรอานเนี่ยมันไม่ใช่ภาษาพื้น
ครับ
ของเราแต่สายภาษาไทยเนี่ยมันอยู่ในตัวของเราอยู่แล้ว มาเรียน แบบเรียนแบบกศนเนี่ยจะง่ายกว่า เรียนตอนแรกก่อนเรียนศาสนา
คือมันกำลังจะบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยจบป .4 จบป .4 แต่มีนักเขียนนิยายนักเขียนเรื่องเล่าอะไรเนี่ยคนหนึ่ง
ครับ
กำลังได้รับรางวัลในปีนี้เนี่ยเป็นผู้หญิงเขาป .4 ลำบาก เคยดิ้นรนต่อสู้กับชีวิตมา แต่เขาสามารถเขียนภาษาไทยเป็นหนังสือเป็นนิยายเนี่ยจนถูกยอมรับและไปตีพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษเนี่ย ท่านพี่น้อง จบป .4 เอง ถามว่าเรียนจบปริญญาตรีจบปริญญาเอกเปล่า แต่ผมกำลังจะท้าผู้ชมว่าวันนี้ลองไปจับเด็กที่จบปริญญาตรีนะ ให้มาเขียนภาษาไทย โดยไม่ต้องเขียนนิยายไม่ต้องเขียนเรียงความเองอ่ะ ให้อ่านแล้วก็เราพูดนะให้เขาเขียนตามที่เราพูดนะร้อยทั้ง190คนเขียนไม่ถูกทั้งหมด100 คำ 100% อ่ะ เพราะเด็กรุ่นใหม่ไม่เขียนหนังสือแล้ว เห็นไหมครับว่าวันนี้ผมกำลังจะบอกให้เห็นท่านเห็นว่า หนังสือสามัญเนี่ยถ้าไม่ใช่วิทย์คณิตนะที่ไม่มีสูตรเนี่ยวันนี้มันเรียนตามกันทัน เพราะอะไรครับ คนเรียนกศน.อาทิตย์ละครั้งก็จบม.3 จบม.6 คนเรียน5 วันสุดท้ายก็ได้ใบเหมือนกันไปต่อมหาลัยเหมือนกัน แล้วคนที่เรียนกศน.บางครั้งเขาทำงานได้ดีกว่าเพราะเขาต่อสู้กับชีวิต แต่ศาสนาเนี่ยมันไม่ใช่ ท่านอาจจะบอกว่าโอ้ศาสนามาเรียนตอนอายุ40ก็ได้เรียน50ก็ได้มันเรียนทัน ละหมาดเป็นเหมือนกันถูกต้องตามสุนนะอาบน้ำละหมาดเป็นไปทำฮัจญ์เป็นบวชเป็นแต่ความรู้ที่มันเป็นเกณฑ์ ความรู้ที่มันเป็นสิ่งรอบตัวเนี่ยมันไม่ทันกัน แล้วคนท่องกุรอานกับคนไม่ท่องกุรอานก็ไม่เท่ากัน ถ้าสมมติผมเรียนศาสนาผมเนี่ยยังไม่ท่องจำกุรอานท่องไม่หมดแต่เวลาไปเจอคนที่เขาท่องจำทั้งหมดเขายกอะไรมันง่ายกว่า ดังนั้นนี่คือที่บอกว่าปูพื้นฐานให้กับลูกเราด้วยกับการท่องจำกุรอานก่อนเนี่ยนะถ้าคิดว่าจะเป็นคนทำงานศาสนานะ ถ้าท่องจำกุรอานก่อนจะง่าย แต่ถ้าไม่ท่องจำกุรอานก่อนนะเวลาเรียนแล้วค่อนข้างจะอะไร
Yeah.
จะยากนะครับเพราะเวลาสอบเขาไม่ต้องท่องแล้วคนที่เรียนท่องกุรอานมานะเวลาไปเรียนเมืองนอกเนี่ยหรือเวลาไปเรียน สายศาสนาเนี่ยนะระดับปริญญาตรีปริญญาเอก เราต้องมานั่งท่องกุรอานอีกอายะนี้เรื่องนี้อายะนี้เรื่องนี้แต่พวกที่ท่องจำกุรอานก็เพียงแต่บอกว่าอ๋อถ้าเรื่องนี้เอาอายะนี้ไปใส่มันง่าย เห็นไหม คุณพ่อมีความคาดหวังอะไรกับลูกชายคนที่5ไหม
คือการคาดหวังว่า ขอให้ ไปเรียน ท่องจำเนี่ย ให้จบ ตามที่ตั้งใจไว้นะฮะคือจะให้เรียน4 ปีครึ่ง นี่ยังว่ามันมีอุปสรรคอะมีก็กลับมาก็จะไป ต่อที่อื่น เราก็ต้องพยายามเป็นพ่อแม่ก็ต้องพยายามส่ง ต่อไปให้จน จบตามที่ตั้งใจไว้
ครับ
คืออยากจะให้ลูก สัก หนึ่งมีคนหนึ่งในตระกูล ให้ จบ กุรอาน30 ยุทธว่า ให้ต้องจำ สักคนหนึ่งอยู่ในครอบครัวนะฮะ
คือวันนี้ ถ้าสมมติว่าเราเรียนในประเทศไทยก็ได้ ใช่ไหมล่ะ
ครับ
กรุงเทพก็มี ภาคใต้ก็มี ภาคเหนือก็มีโรงเรียนฮาฟิซนะ
ครับ
แล้วเวลาไปสมัครเรียนเนี่ย ไปส่งเรียนเนี่ย อาจจะเสียค่าบำรุงหรือเสียค่าน้ำค่าไฟค่ากินข้าวเดือนไม่ถึง1,000 บาท
ครับ
แล้วก็ค่ารถไปก็อาจจะอะไรครับ อยู่สัก3 ปีก็ท่องจำเหมือนกัน แต่นี่เราส่งไปเรียนไกลประเทศอะไรนะ
มอริเตเนีย
มอริเตเนีย
โมริเตเนีย เสียค่าใช้จ่ายเกือบแสน ไปอย่างเดียว
ครับ
แล้วกลับอีกจะเกือบแสนอีกเหมือนกัน ถามว่าคุ้มไหม
ไอ้เรื่องคุ้มไม่คุ้มไอ้เรื่องนี้ไอ้เรื่องเงินไม่มีปัญหาแต่ มันอยู่ที่เด็กเราสนใจว่าจะท่องจำ อัลกุรอานที่อัลลอฮ์มอบไว้เนี่ย คือ ลูกของเราจะได้ไม่ได้ก็อยู่ที่ความตั้งใจ เราก็ต้องเป็นพ่อแม่ก็ช่วยขอดุอาให้ลูกเราสำเร็จ ในการท่องจำ ให้สำเร็จทุกอย่างที่ว่า ออกจากบ้านไปแล้วก็อยากจะให้ได้ มาอยู่กับเราตามที่ตั้งใจไว้
ครับ
ให้ครบ ให้จบ30 ยุตามที่ตั้งใจไว้ คือการเรียนกุรอานนี่ไม่ใช่ว่าจะ มีใบนู่นใบนี่มาคือเราเรียนเพื่อ อัลลอฮ์เพื่อมา มันได้ ใบอะไรไหมคือได้ อัลลอฮ์ให้มอบสิ่งหนึ่งให้กับลูกของเราเราก็ภูมิใจแล้ว ที่ให้ลูกเราได้ท่องจำกุรอาน ถึงได้ขนาดนี้เราก็ใช้ได้แล้วอัลฮัมดุลิลละห์
จากที่ว่าไม่จำอะไรเลย
จากไม่ได้อะไรเลย
2 ปี
ของปี
ได้ 11 ยุส
อัลฮัมดุลิลละห์
ก็ยังดี
ยังดีครับยังดีครับ
ครับ ลองเล่าให้ฟังสิครับว่าไปอยู่ที่นั่น ต้องเรียนกี่โมงตื่นกี่โมง ยังไง
ก็ <coughs> ตื่นตั้งแต่ตี 4แปรงฟันอย่างรวดเร็ว ก็นั่งท่องของที่จะเข้ากับอาจารย์
ในวันใหม่
ในวันใหม่
ครับ
ท่องยันตี 5:30
ครับ
ก็ได้เวลาละหมาดซุบฮี ก็พอละหมาดเสร็จ หลังจากนั้นก็ไปท่องกับ อาจารย์ท่านอาจารย์
ครับ
พอท่องเสร็จปุ๊บ พอท่องเสร็จเขาก็ให้ของใหม่มา พอให้ของใหม่มาปุ๊บ
ให้ของใหม่นั้นหมายความว่าเขาจะอ่านให้เราฟังก่อน
แล้ว ให้ เราอ่านให้เขาฟังก่อนสิ่งที่เขาให้เมื่อวาน
เพื่อจะติ ว่าถูก
ถูกครับ
เมื่อกี้คือเราอ่านของเมื่อวาน
ของเมื่อวาน
ของเมื่อกี้ตอนซุโบฮ์นี่คือทว
ครับทว
นของเก่า
นของที่จะไปท่องกับอาจารย์ตอนเช้า
เดี๋ยวก่อนภาษาไทยใช้ให้ดีนะทวนกับท่องนะคนละคำ ทวนนั่นหมายความว่าสมมติวันเนี้ยเช้าก่อนซุโบฮ์ เราทวนของเมื่อวาน
ทวนของเมื่อวานที่จะอ่าน
เขาให้มาแล้ว
ที่จะอ่านในวันนี้
เพื่อที่จะไปทวนไปท่องให้ครูฟังว่าเราจำหรือเปล่าที่เขามอบให้เมื่อวาน
ครับผม
หลังจากนั้นเวลาทวนให้ครูฟังเสร็จแล้ว เขาก็ให้ของใหม่แต่ตอนให้ของใหม่เนี่ย
เขาก็ให้ของใหม่
เขาให้เราท่อง อ่านเองก่อนหรือว่าเขาอ่านให้ฟังไหม
เขาอ่านให้ฟัง
เพื่อจะให้ดูตัวว่าตรงนี้ตรงนี้หยุดตรงนี้ตรงนี้ก็คือเรื่องของอะไรการวะกอฟการอะไร
ให้รู้ตัวตรงนี้ตรงไหนครับ ครับผม
สุดท้ายเหนื่อยไหม
ก็เหนื่อยต้องอดทนมากครับ
ครับก็อันนี้คือชีวิตของอะไร ของคนที่เรียกว่าคนที่จะเป็นอาลุลลอฮ์คนที่จะเป็นฮาฟิซคนที่จะอยู่กับอัลลอฮ์เนี่ย ความวิริยะอุตสาหะค่อนข้างจะลำบากพอสมควร แต่สิ่งที่น่าห่วงที่สุดก็คืออะไร จะรักษาให้มันอยู่ได้ไหม
ครับ
อันนี้คือการบ้านนะครับวันนี้ขอบคุณคุณพ่อ ฮัจญีอิสหากสมภักดีและก็ลูกชายมุฮัมมัดซากิบสมภักดีนะครับก็ในช่วงท้ายของรายการขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับก็คือว่า วันที่ 18 19 20 เมษายน 2557 เนี่ยอย่าลืมครับท่านพี่น้องครับงานฮาลาลบางกอกที่ สนามกีฬาราชมังคลาเป็นการพบปะเป็นการได้ไปสัมผัสกับบรรยากาศมีทั้งในเรื่องของวิชาการในเรื่องของความสนุกสนานให้กับเด็กๆและก็มีเรื่องของอาหารที่สามารถจะไปเลือกบริโภคและก็ซื้อกลับบ้านได้นะครับวันนี้รายการอัลกุรอานสู่ค่าผู้รู้มีคุณก็จากกับพี่น้องด้วยกับคำว่าวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين.